สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องเดือน มื้อนี้เยื้องไฟมาใส่กล้องติเลย
มันอันนั้นบ่
เออ มื้อนี้ตามพ่อน้องเดือนไปพี่น้องเอ้ย ไปไสพ่อน้องเดือน ไปไส
ไปเยื้องเบ็ดพี่น้องเอ้ย
ไปเยื้องเบ็ด แถวนี้ก็ใส่บ่
เยื้องปลา
เออ พ่อน้องเดือนใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดกบ ก็เลยสิตามเพิ่นไปถ่ายให้พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนได้เบิ่งเนาะ ว่าเป็นจั่งใด หึ บอกให้ตื่น ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ว่าสิถืกหรือบ่ถืก สิหมานหรือบ่หมาน มื้อนี้ก็ไปลุ้นเบิ่งนำกัน เลาะมากับพี่น้อง พ่อน้องเดือนว่าถืกแล้วว่าซั่น
ตำหัวบ่เห็นหางพี่น้อง
แต่ว่าตัวน้อย บ่ต้องเยื้องมานะเจ้านะ เยื้องไฟแล้วมันตอบกล้อง
นี่เฮาก็จำกัดเนาะ จะใส่หลังละโต
เหยื่อจำกัดเพิ่นว่า ประหยัดเหยื่อ ไปลุ้นเบิ่งอีกเนาะพี่น้อง หลังใหม่หลังนี้ถืกว่าซั่น แต่ว่าตัวน้อยเนาะพี่น้อง ตัวน้อยเกิน เบ็ดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ถืกซ้ำอยู่นี่ แถวนี้ก็ใส่บ่ นั่นละเบ็ด บ่ถืก บ่ถืกพี่น้องเอ้ย บ่ถืกเฮาก็สิบ่ได้ลงไปถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆเนาะ ให้เบิ่งผ่านๆเอา เพราะว่ามันสิเสียเวลา เออ เก้ย ลงขุม ตามพ่อน้องเดือนไปพี่น้องเอ้ย คือเงียบแท้ หาเบ็ด
โอ้ บ่มีเบ็ด
พ่อน้องเดือนว่าถืกแล้วกัน น้อยหรือใหญ่ ใหญ่เติบบ่ เบิ่งให้เบิ่งคักๆใกล้ๆดู
นี่พี่น้อง ออกกับเมื่อไหร่ก็ถืกได้
เออ หามาเบิ่งอีก หม่องมันคือมันก็สิถืก ปกติแต่ละมื้อนะคนก็ใส่หลายอยู่ แต่ว่ามื้อนี้คนบ่ค่อยใส่ เพราะว่ามื้ออื่นเช้าเป็นมื้อวันศีลใหญ่
ไปเบิ่งต่อไป ต่อไปพี่น้อง ต้นนั้น
ถืกอีกแล้วซั่น โตบ่ใหญ่ปานใดเนาะ กบทางนี้โตบ่ค่อยใหญ่ แถวบ้านเฮานี่ เห็นอัน
มันก็บ่ถืก กบมีอยู่นะ
ลังน่ะบ่ถืก เห็นช่องสนีป่าเอามาให้อันพ่อเฒ่าฮิปพี่น้อง พ่อเฒ่าบอยหั่นแหละ มีแต่โตใหญ่ๆ หลายหลาย เป็นประมาณ 2-3 โลพู้นแหละ
กบ
กบไปบ่
มันบ่กินเบ็ดที่มันอยู่
เป็นตาสะออน
มันบ่ได้ใส่นะ แค่นี้ก็บ่ได้ใส่
สะออนอัน สะออนอันสนีป่าเอามาให้พ่อเฒ่าฮิปนะพี่น้อง โพดโพว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆ หลายหลาย จนว่าขังสองถัง หลาย หลังนี่กินแห้ว บ่ถืก เติมเหยื่ออีก
เหลือแต่ฮอย
เห็นแต่ฮอยบ่ ทางไปก็สิลำบากนี่ ขวมน้ำบ่ย เอาแล้วซั่น
กบใหญ่ กบใหญ่
เข้าใกล้ๆ เนี่ย ใกล้ๆ เจ้าเนี่ย อย่าเยื้องมา พี่น้องเอ้ย กบใหญ่ซั่น ป๊าด ตัวบักใหญ่เลยตัวนี้ เต็มกำ
เนาะ
หลังจากที่ขวมฮ่องมา มาเจอเลย ขวมฮ่องกะพี่น้องเอ้ย กระโดดขวม พ่อน้องเดือนก็บ่ใส่เกิบบูท พ่อน้องเดือนก็บ่ใส่เกิบบูท จะแม่น
บ่มีก็ให้เจ้าใส่เนาะ
คู่หนึ่งเพิ่นเอาเมือบ้านเนาะ ถ้าแม่เมือใส่เกี่ยวหญ้า หลอดหัวอีก อุ้ย หญ้าหลายเนาะทางนี้ มาเกี่ยวเด้ไปให้งัว แต่สะออนหญ้า ทางไปกะสิลำบากแหน่จักหน่อย เลาะตีนป่าไป เพราะว่าเขาว่ากบมันมักอยู่แถวตีนป่า พ่อน้องเดือนก็เลยมาใส่ตีนป่า จักเพิ่นสิพาไปทางใดดอก ไปลุ้นเบิ่งพี่น้อง จะแม่นหก หมุนป่าหมุนดอนมาผัดหลอนซะเบย ใส่ลังเดียวนี่
สามถึง
ใส่สามพุ้นติ ยามก่อนอันผู้ใส่ก็พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ต้นน่ะถืกเฮ้ย ต้นนี้ร้อน ต้นน่ะถืกนะ
กบมันอยู่แถวป่าเนาะ
เออ มันอยู่ตีนป่าเด้ มันลงมากินน้ำ มันก็มากินเหยื่อ เหยื่อก็ไส้เดือน เหยื่อธรรมชาติ
เลาะหมดลัง
มาลังนี่พัดหลุดจ้อย
หลุดไปได้จังได๋วะ มันถืกไปสองลังเลย
ใส่ลังหนึ่ง ขอไปยามก่อนแล้วมันมักสิมานเลยแต่เก่า
คือสมองนี่นะ นี่นะ นี่ก็หลอดหลุดอีกแล้วนี่ก็ได้
เออ ก็บ่เห็นเบ็ด มีกายเบ็ด
หลุดสองตัวเลย
หลุดเบิดสอง หลอนเบิดสอง
ถูกฮอยตีนนะ แต่มันหลุด
ขามานี่แหละต้องเซ็ต <coughs> เจออีกแล้ว
แล้วก็
ลังเดียวนี่
สองลัง
ถืกแล้ว <coughs> ไปยามกับพ่อน้องเดือนก่อน กะปูไต่งอมๆอยู่ เชื่อว่า ถืก ถืก ถืกแล้ว
เดือนติดเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวยังไพ่ใส่ตัวกบแล้วก็ เออ มันเหลื่อมยังไพ่ใส่ กล้องบ่ค่อยเห็น <coughs> ย่านแนวเดียวพี่น้องเอ้ย บ่พาเว้าไปก่อนดอก
ไปเบิ่งลังต่อไปพี่น้อง
บ่ได้ใส่แต่เบ็ดกบ เบ็ดปลาก็ใส่พี่น้องเอ้ย หลุดได้เลย ขึ้นมาไว นั่น
นี่พี่น้อง นี่
ปลาค่อ
เอาสิ เอาก็เกือบหลุดพี่น้องเอ้ย กู้เอาเบ็ดไปใส่เบ็ดกบพี่น้องเอ้ย มา เงินถือ อย่าบาดมือครับ
ยังก็พ่อน้องเดือน
ถืกแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นได
มันบ่ถืกแล้วตัวนี้ เงินมือเต้นมือดีด พุ่น พุ่น พุ่นน่ะ ใช่ ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเอ้ย
ตัวนี้มันเมื่อยบ่ นั่งถ้า
กินต่ออีก มัน
บ่ถืกพี่น้องเอ้ย พ่อน้องเดือนใส่ตื่มอีกอยู่นี่ เยี่ยงไผมาเห็นกบเต้นลงน้ำสนั่นอยู่ เฮาบ่กินเบ็ด ใส่บ่ถืกบ่อนมัน พ่อน้องเดือนใส่ตื่มอีก กู้เอาเบ็ดปลามาใส่พี่น้อง เพราะว่าใส่เบ็ดปลาน่ะมันบ่ถืก ยังตวมอยู่หว่างใด ต้องลูบซะก่อน เฮ็ดเป็นลาน มันว่างแน่เด้อ บ่ใส่ติ
อะไรล่ะ
วิธีใส่เฮาต้องลูบเป็นลานซะก่อนพี่น้อง บ่อนให้กบมันขึ้นมางอยเนาะ ลูบเป็นลานให้มันเกลี้ยงๆ จั่งเสียบแบต เสียบเบ็ด <laughs> บ่แม่นเสียบแบต เสียบเบ็ดให้สิเขินๆ พอดีกบกระโดดหั้นนะพี่น้อง พยายามมาอีกเนาะ ยังหลาย ยังหลายหลังบ่พ่อน้องเดือน
ยังเลยหลังนี้
หลังนี้ก็หลุดอีก ผู้มันสิดขึ้นไปอันเขาผู้ หมากเบ็ด
หลุดอยู่ มันไปถืกแล้วครับ
หลังจากที่หมุนหกมากก็คุ้มอยู่ ให้เยี่ยงไพ่ใจเฮ้ย โอ้ ภาพคือบ่แจ้งว่ะ เท่านั้นก็
ลุ่มบ่ถืกเนาะ
พ่อน้องเดือนฝ่าว บ่ฝ่าวใส่ติ ไปเอาตัวนั้นซะก่อน นี่ ปาดโธ่ เฮ้ย อย่าเยี่ยงไผมา เฮ้ย เยี่ยงไผ โอ้ย อยากได้ภาพเด้ ภาพก็บ่แจ้งให้พี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ ได้บ่ โอเคแล้ว
ภาพก็บ่แจ้งให้พี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใด มันคือเป็นมัวๆ เบลอๆ จังซี้วะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นเบอร์
ถืออยู่ลัง
เอาตัวนั้นแล้วก็กลับมาใส่เหยื่อตัวนี้อีก ถือพร้อมกันฟ้าวพี่น้องเอ้ย อย่ามันหลุดก่อน มาเลยพี่น้อง
ไว้
เดือนตักน้ำให้พ่อกินลูก น้องเดือนไปตักน้ำให้พ่อกิน
ตักน้ำ ตักน้ำ มือ
มาเลยพี่น้องเอ้ย จะเยี่ยงกบแท้อยู่พ่อน้องเดือน
ลุ้นกันพี่น้อง
โอ้ย เอาลงดีๆกว่า
อ่ะ อู้ กบไง
โอ้ย ลูกสาวตักน้ำให้พ่อกิน
ตักน้ำมากินพี่น้อง
สบายดีป่าลุงดูลูกหล่ะ
สบายดีป่าลุง ฝากติดตามช่องน้องเดือนแหน่เด้อ ขอปลาตัวหน่อยนะ
น้องเดือนเฮ็ดหยังลูก กินข้าวแล้ว
กินข้าวแล้ว
เอ้ย กินข้าวถ่าพ่อกับแม่บ่ลูก นี่พี่น้อง
เบ็ด 50 หลังพี่น้องเอ้ย
กบเขียดเฮา ได้ปลานำตัวหนึ่ง ไปได้ไหม ถืกบ่ซ้ำนี่ ถ้าลุ้นเบิ่งตอนเช้าอีกเนาะพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ซ้ำนี่ก็
อีปลา
เอาเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาเลยเด้อ ไผที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ พ้อกันคลิปหน้า กราบสบายดี